ก็บไว้เสียไปทุบเอาพี่น้อง ให้มากินก้นหอยคือกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะพี่น้องคะมาค่ะมื้อนี้ได้เหลาหอยปังค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกัน
มาครับ นี่ ว้าวไม่ออก มาครับ
อ้าวเหมือนกัน มาค่ะพี่น้องค่ะหัวหอยใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม
อืม ไม่ออกอีกแล้ว
อืม
มาครับ น่ากินมากเลยครับเนี่ย
อันนี้คือน้ำส้มตำเลยนี่พี่น้องเอาไว้จิ้มนะ คุกกับคุกน้ำเอ้ามันนี่คือบ่ออกหรอพี่น้อง อืม
ไม่ออก ผิดพลาดทางเทคนิคใครจะได้
ไผสิได้ ไผสิได้เป็นคนแรกวะ พี่น้องคะเก็บหอยน้ำกัน อุ้ย ไม่ออก เอาเป็นยังหอมันนี่ สงสัยต้มโดนหลับพี่น้องทุกว่า อืม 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 โซลารี่ มันเหมือนติดอยู่ดากเนาะความรู้สึกเนาะ
อืม
นี่เก็บไว้เสียไปทุบเอาพี่น้อง ให้มากินก้นหอยคือกันนะ อืม ในที่สุดเราก็ได้แล้ว คิดว่าสิบ่ได้ กระโจนลงน้ำไปเลยค่ะมุดน้ำไปเลย มามาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกัน อืม โอ้ย แกบอกหอยจะได้กันรุ่นเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ อืม อืม โอ้โห เกือบสิเกือบสิจบแล้วกำลังได้ เอาด่างมันออกในจักน้อย ชุบ จุ่ม น้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่ม อุ้ยเบิ่งไข่เหลืองๆพี่น้องเบิ่งมือนี่อู้นี่นี่ อืม
แม่ทำไมฝั่งนี้แกะไม่ออกต้องไปดูฝั่งนี้หน่อย
เออได้ได้ได้ ได้ เดี๋ยวใคร
สดเลยดีกว่า มาครับ อืม
มันขาดปุดเลยเนาะโจ อันนี้จะสดนะคะทุกคน มาค่ะเต็มบวงน้ำกัน นี่กะเอาปะ อันนี้ก็บออกเลยนี่มึงเข่งเข่ง อือหือ โอ้ออกดีตัวนี้ อืม
อืม
พอละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลุ้นแกะบักหอยน้ำกันค่ะแกะบักไข่ออกเลยค่ะมื้อนี้ใส่ต้มโดนโพดค่ะพี่น้องค่ะผิดพลาดทางเทคนิคเนาะเอาละค่ะไว้คลิปหน้าเดี๋ยวแกะตัวใหม่ค่ะคลิปนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ